วันนี้เราก็กลับบ้านแล้วนะคะทุกคน แม่ค้าไม่อยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็ซื้อของแล้วก็ชั่งเองนะคะ แล้วก็จ่ายเงินเองนะคะ เดี๋ยวดูเยนับนะคะ ส้มโอส้มโอโลไหร่นะเมื่อวานเราคุยเขาแล้ว
สามสามสิบครับ
โลละสามสิบนะคะ วันนี้เราก็ชั่งเองนะคะ ซื้อเองชั่งเองนะคะ
จ่ายเองทอนเอง
จ่ายเองทอนเองนะคะ ขายสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ วันนี้ มานะคะทุกคนวันนี้นะคะ
เอ่อ
แม่ค้าไม่อยู่แต่เรารู้ราคานะคะ เพราะเมื่อวานถามไว้นะคะว่า เดี๋ยวจะกลับแล้วใช่ป่ะ ก็เลย
สามโลเก้า
เดี๋ยววันนี้ก็เลยจะซื้อส้มโอเขาไปไหว้นะคะตรุษจีน ก็ส้มโอนะคะ โลละสามสิบบาทนะคะ
สามโลเก้า
พวกเราก็ซื้อเฮียก็คิดอยู่นะคะ
เท่าไหร่เฮียคิดเลย
ของเฮียสามโลเก้าก็ให้เขาไปสี่โลเลยสี่โลเลยสามสิบสี่สามสิบสองร้อยยี่สิบ
ไม่ใช่ โอ้
ร้อยยี่สิบก็หักออก
โหถูกมาก
คิดถูก คิดถูกปะเนี่ย
ก็หักออกอีก
ค่าออกสามบาท
สามบาท ร้อยยี่สิบหักออกสามบาท
เอาไว้ให้แกร้อยยี่สิบเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาให้แกร้อยยี่สิบ
ติ๊บติ๊บติ๊บ
แล้ว
ไม่ได้เหรียญ
เลย
ก็เราก็เอาตัง
มี
ว่าแต่เราอย่าคิดผิดก็แล้วกัน
วางไว้ตรงเนี้ย อันนี้ไอวี่ซื้อของไอวี่นะคะ
ของไอวี่กับของพี่ส้ม
สองลูกก็ สองโลครึ่งเจ็ดสิบห้าบาท
อ่า
ถูกมาก
จริงๆเราก็อยากซื้ออย่างอื่นด้วยเนาะอยากซื้อแตงโมด้วยแต่ไม่รู้ราคาไง
อ่าน้ำผึ้งขวดเท่าไหร่
น้ำผึ้งน้ำผึ้งเมื่อวานซื้อไปแล้ว
เมื่อวานถ้าเอาสามขวด
เมื่อวานนะคะ ขวดละสองร้อยห้าสิบนะคะ
อ่าลดลดเมื่อวานก็ลด
ลดลด เขาลดให้ซื้อหนึ่งขวดเขาลดให้เหลือสองร้อยสิบบาทเอ้ย
สองร้อยสี่
สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบ
สิบ
เขาบอกว่าถ้าซื้อ
ถ้าซื้อสามขวดจะจะเหลือสองร้อย
สามขวดเมื่อวานเขาคิด ลด ไม่ใช่เขาเหลือสองร้อยสามสิบเขาลดให้ขวดละยี่สิบบาท
ฮะ ฮะ อ๋อถ้าเกิดเมื่อวานซื้อสองขวดเหลือสองร้อยสามสิบ
เอาห่วง
ซื้อสามขวดเหลือสองร้อยสามสิบ
หรอ
เขาลดให้สิบบาทอ่ายี่สิบบาท
โอเค
เอาตั้งใส่ถุงวางมาให้เขาตรงนั้นแหละไป
แล้วก็จะซื้อก็เอาตังใส่ถุงวางไว้เขา เอาน้ำผึ้งกับน้ำผึ้งโอเคไหมแม่
โอเคอยู่
ป่าแท้ ป่าแท้เดี๋ยววิเอาน้ำผึ้งไป
ไปอันนี้ของทิพย์ใช่ไหม
ขวดหนึ่งแล้วกันเนาะ
ของนี่เท่าไหร่นะเฮียร้อยยี่สิบเนาะ
สองร้อยสี่สิบ
ร้อยยี่สิบไป
โอเค เดี๋ยวตังมาให้ดู
คิดถูกปะเนี่ยกลัวเขา
ทำละ
ถาม
ไม่รู้
ไปแล้ว
แล้วเมื่อวานมาดูแล้วรอบนึงเมื่อวานมาอุดหนุนน้ำผึ้งไง
คิด
เมื่อวานมาซื้ออุดหนุนน้ำผึ้งไปแล้วรอบหนึ่ง
เออเออเฮียเอาให้ทิพย์อีกสองลูกหน่อย
ไป อ่าเดี๋ยวให้เฮียให้เฮียช่างให้เฮียช่าง
จะไปถวาย หลวงพ่อ
เจ้ไปดูให้เฮียช่าง
อันนี้จ่ายก่อนร้อยยี่สิบเดี๋ยวจะเอาไปถวายหลวงพ่อเดี๋ยวเอาฟักทองฟักทองเขาขายเท่าไหร่ล่ะจำได้ไหม
ไม่ได้ถามสิ
ถวายหลวงพ่อที่วัด ไหนเอาตังค์ไว้ไหนละ
ถุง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 ว่างเปล่า
อ้าว
นี่นะคะซื้อเองช่างเองนักเลงพอ
เดี๋ยวนะ
แม่ค้าไปไหนเนี่ย
สองโลครึ่งก็เจ็ดสิบห้า
แต่ละลูกน้ำหนักมันใกล้ๆกันเนาะ
ไม่เท่ากัน เออใกล้ๆเนอะ
เขาใส่ถุงแล้ววางไว้ตาช่างให้เขาอะตาม โอ้ได้มาแล้วพอดี
อ๋อ
มาพอดีเลย
เลย
ขอบคุณครับคุณนายขอให้ขอให้จำเริญจำเริญนะครับคุณนาย
เจ้าของมาพอดีเลย ซื้อแล้วนะคะนี่นะคะ อ่ะ จ่ายจ่ายจ่าย
ช่างช่างกิโลเองแล้วก็
ช่าง
ซื้อ
กำลังจะ
เลยค่ะ
เองช่างเองซื้อเอง
นับอยู่
ช่างเลยค่ะ
เลย จำได้ไงว่าป้า
มาแล้วค่ะ
อ๋อ
บอกกี่บาท
โหขอบคุณค่ะมาถึงก็รับนี่เลยแตงโมไม่เอาเหรอคะ
แตงโมแตงโมแตงโมจินตลามาเอง
นี่ค่ะมาแล้วค่ะ แม่ค้าของเรา
แตงโมราคาไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
โมไม่เหมาวะ
จะเหมายังไงนะ
ว่าเออ
เหมาเอาไปหมดเนี่ยแต่เขาจะเอาถูกๆเอาราคาทุนเลย
เอาถูกถูก ถูกถูกๆจะไปแจกไข
อืม โลยี่ห้าเขาเหมาหมดเออ
โลยี่ห้าเหมาหมดโลยี่ห้าโอ้โห
อืม
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้โล
เมื่อกี้โลสามสิบ
โลสามสิบ
สามสิบถ้าเหมาหมดเนี่ยก็เอายี่ห้า
อันนี้อันนี้โลอะไร
บางทีคิดให้ไม่คิดตังค์ให้โลสามถุง
อันเนี้ยลูกละสามห้า
นี่ลูกละสามห้าทุกคน
เออ
ถ้านั่นก็เอาไปสามสิบอ่ะ
ไอ้ยะ
แค่นั่นก็เอาไปสามสิบนั่นหมายถึงอะไรฮะ
ไอ้ยะ
เหมา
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 เหมาหมดกองเนี้ยลูกละสามสิบ
เหมาหมดสามสิบบาท
เนี่ยกองลูกละกองนั้น
อร่อยปะอร่อยปะ
อร่อยนะตามไปต่อไปดูเพิ่งตัดใหม่ทั่วมา
ตอร์ปิโด
ใช่ยัง
ใช่
เพิ่งตัดใหม่
ไม่ลืมต้นเลยคุณนาย
ใช่ยังไม่ลืมต้นเลยอย่างเงี้ยลืมหน่อยนึง
ไปไกล
อันเนี้ยไม่ลืมเลย
รถรถเราจะใส่หมดไหมคะคุณ
ไม่มีที่ใส่แล้วอะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอารถพ่วงต่อท้ายรถไป
หมด
รถเราไม่มี
เลยนะครับคุณนาย
เมื่อวานถามฟักทองบ้างเนี่ย
ที่ใส่แล้วอะ
ไม่ได้ถาม
ฟักทองมาแล้วเนี่ย
ผักทองผักทองโลไหลโลไหล
ยี่ห้า
ยี่ห้า
ถ้าเอาสิบโลก็เอาโลละยี่สิบ
แมคโครขายสิบเก้าเอง
จะจะ
ฮะ
แมคโครขายสิบเก้ารถเข้าแมคโครไปเลย
ฮะ โอ้โห
เอาไอ้ตัดหน้าแมคโครเหรอ
โอ้
ตัดราคาแมคโครเหรอ
เก้า อีกบาทเนี่ยป้ารับมาสิบแปดเนี่ยได้สองบาทเอง
เห็นไหมเห็นไหม
รู้เลยทีนี้เอาไม่ใช่แล้ว
แมคโครแมคโครได้บาทเดียว
แล้วแล้วแล้ว
มาได้สองบาท
โอ้ยแมคโครเขาไม่ได้ได้บาทเดียว
ตกลง ตกลงรับรับแมคโครมาขาย
ไม่ใช่ ของเพื่อก็เลี้ยง
มามา
เอาเถอะถ้าจะซื้อก็ซื้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อ่ะนับตังค์ก่อน นับตังค์นับตังค์
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด สองร้อยสิบบาท
ไม่ใช่เมื่อกี้เขาบอกว่าเหมาหมดเขาลดอีก
เหลือยี่ห้า
อืมอันเนี้ยลูกละสามห้าเหมาหมดก็ลูกละสามสิบ
เมื่อกี้บอกเหมาหมดเหลือเหลือยี่ห้าบาท
เออ เออ เราเราไปซื้อในห้างเราต่อไม่ได้ครับ แต่มากับป้าแกป้าแกให้เราต่อนะครับ
อ่ะอ่ะ
เอา
หนึ่ง
เอา
อุดหนุน
สองสาม
จริงเหรอ
ถ้าจะเอาก็อุดหนุนช่วยป้าแก
สี่ห้าหก
คุณนายเอาจริงเหรอ
ไม่ก็ต้องซื้อก็ต้องไปไหว้อยู่แล้วไง
เออ ได้
อันเนี้ยเอาไปไว้ได้นานหลายวันเนี่ยทั่วตัดมาใหม่ๆเลย
แตงโมเนี่ยนะ ใช่ วันหนึงอ่ะได้หลายวัน
อ่ะ
เอออืม
แน่
เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ใช่ไว้ได้หลายวันเพิ่งตัดมาเมื่อวานเนี่ย
อ่ะเจ็ดลูก
ตอนเช้า
เอาจริง
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดใช่ป่ะสองร้อยสิบบาท
เออ
เหลือสองร้อย
เอาจะตอบแกอีก
โอ้ อืมอย่าต่อเธอ
ไม่ต้องต่อเลยไปแมคโครก็ต่อไม่ได้
อันเนี้ยขายยี่ห้าเนี่ยถ้าเอาหมดก็เอายี่สิบบาท
เอาเอาหมดนี่แหละใส่ถุง
เอาโอเค
ยี่สิบบาท ยี่สิบ
ลูกละนะคะ
ใช่ใช่ยี่สิบบาท
แปดสิบบาท
เป็นแปดสิบบาท
อืมเนี่ยเดี๋ยวอันนี้
ไม่แบ่งพี่เหรอเอาแบ่งเอาแบ่ง
อันนี้เขาไม่ต่อเลยใส่ให้เขาก่อนเลยเห็นไหม
ลูกเล็กลูกเล็ก
แก้วกี่ลูกของ เอาสอง อ่ะใส่ถุงละสอง ไม่ขอไม่ขอ เฮียไม่เฮียไม่เหมาเหรอคะเฮีย
ถือให้ถือให้
เฮียไม่
เฮียไม่เอาอ่ะเพราะเฮียปลูกผลไม้อยู่แล้ว
นี่ นี่พักบ้านไหนมาเนี่ย
ก็พักนี่แหละ
ทานอะไรนะทาน
เมื่อกี้ไปทำไมไม่เห็นเจอ
ซอยห้าซอยห้า
เฮียหนุ่มหล่อไหมเฮีย
เมื่อกี้ไปไม่เห็นเจอเลย
ใครอ่ะลูกชายเหรอ
ผู้บ่าวเขา
แล้วไม่พามา
อ่ะ อันนี้อันนี้ลูกอะไร
ให้ห้องหนึ่งเลยฮัน
อันนี้เอาแล้ว
เหมาเขาไปแล้วยี่ห้าเหลือยี่สิบ
นีมูน
อันนี้แล้วนะ
อ้าว คิดว่าแยกกันคิดว่าเท่ากันอ่านุ่นยี่สิบเอ็ดจะสามยี่สิบเอ็ด
ค่ะ อีเบ็ด อีเบ็ด
ยี่สิบเอ็ดบาทเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
หมาน้อย
ยี่สองร้อยสิบบาท
ตังจ่ายเขายัง
คนสุพรรณค่ะ
อยู่ไหนเอาเฮียของทิพย์ให้แล้วใช่ไหม
พัน แล้วมาขาม
ใช่
ใช่
ไม่เอาไงวันเนี้ย
คนสุพรรณก็ลดอีกป่ะ
เนี่ยฟักทองเอาไปไหว้ก็ได้นี่
อือหือ
บอกว่าสิบโลป้าให้เลือกเอา สิบโลป้าก็เอา
สิบโล
เฮ้ยให้
โลละยี่สิบบาทเอง
ให้ ให้เอาชั่วโมงมาไว้นี่ ในกล่องสมบัติผม
ไปไหว้ได้
เนี่ยเนี่ยซื้อไปฝากลูกลูกชอบ
เขาให้ เขาให้มาเฝ้ารีสอร์ท
อ๋อค่ะ
ปกติจะไม่มา
อะไรเนี่ย
อันนี้เราอยู่เราอยู่ที่รีสอร์ทไหนคะคุณ
คืออะไรเนี่ย
ก็อยู่
วันนี้เราอยู่เราอยู่ที่ห้วยปกรีสอร์ทนะคะ
ใช่ห้วยปะปก
เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้วันสุดท้ายแล้วที่เราอยู่ที่นี่นะคะเราอยู่ที่นี่กัน สามคือสามวันสองคืนนะคะทุกคนก่อนกลับนะคะเราก็ได้ช่วยคุณป้านะคะทั้งขายทั้งซื้อนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วนะคะ
ใช่ ทั้งขายทั้งซื้อ ใช่
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะจ๊ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอวี่ด้วยนะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าไปแล้วจ้า
ป้ามีโทรศัพท์เปล่า มีไหมอินเทอร์เน็ต
ป้าพูดดิไม่เหมาไงฟักทองกับส้มน่ะ
เออใช่ไม่เหมาไงหน่อมงหน่อไม้ก็มีนะให้เหมา
เหมาอะไรเหมาอะไรเหมาอะไรป้า
เนี่ยได้ทุกอย่างเลยเนี่ย
เหมาหมดเลย
เออเหมาหมดเลยฟักทองก็ได้
ฟักทองก็ได้หนอกได้ก็ได้เออ
หน่อไม้ก็ได้ ส้มโอก็ได้
แม่ค้า
โอเค
เห็นไหม
สวยไหมคะดูแม่ค้าแม่ค้า
อืม
ไอ้ค่ะสวยนะคะแจ่ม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 
แจ่มไหมคะเนี่ย
พ่อก็มาแม่ก็มาคนสุพรรณมากันหมดเลยค่ะแต่คนสุพรรณวันนี้อยู่อุทัยค่ะทุกคน
อยู่บ้านไร่ค่ะตอนนี้
อยู่ไหนคะอยู่ไหน
บ้านไร่ไงห้วยป่าปกรีสอร์ทไง
สุดยอดไหมรีสอร์ทนี้
เนี่ยสุดยอดเลยเห็นป่ะ
สุดยอดเลยเห็นปะเนี่ย
อืม